ที่นี่ลึกลับ ที่นี่หายาก เพราะที่นี่คือเมืองลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ดื่มด่ำวัฒนธรรมที่พิพิธภัณฑ์เมืองลับแล ที่เล่าเรื่องราววิถีชีวิตของคนลับแลในอดีต ชุมชนบ้านคุ้มที่มีวิถีชีวิตผสมผสานทั้ง3ชาติพันธุ์อย่างลงตัว ทำให้ที่นี่มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นทั้งด้านอาหาร การแต่งกาย สถาปัตยกรรม อาชีพ ความเชื่อ ศิลปะพื้นถิ่น รวมถึงความศรัทธาความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่น ทั้งหมดนี้รวมอยู่ที่บ้านคุ้มค่ะ มาถึงที่นี่ต้องไม่พลาดชมพิพิธภัณฑ์ผ้าซิ่นตีนจกไทยยวนลับแล ที่บอกเล่าภูมิปัญญาวิถีชีวิตของสาวลับแลผ่านผ้าซิ่นตีนจก ผ้าซิ่นที่ว่าน่าตื่นตาแล้ว วิธีทอผ้ากลับน่าตื่นตากว่าอีก อาหารขึ้นชื่อในบ้านคุ้ม และในชุมชนยังมีแหล่งผลิตและจำหน่ายผ้าทอสวยๆให้นักท่องเที่ยวได้เดินชมและซื้อหากันอย่างเต็มอิ่ม ทั้งหมดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความตื่นตาตื่นใจของที่นี่เท่านั้น ยังมีความตื่นเต้นเร้าใจ รอคุณไปค้นหาอยู่ที่บ้านคุ้ม เมืองลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์